สบายดี ป้าลุง หาลูกหลานคนหู เฮ้ย มา
พามาแล้ว
ฮะ ฮะ ใส่ขนมนำมากินหน่อยดิ
เจ๊บูรพามาแล้ว
ฮะ ยังเก็บบุหรี่ <laughs> เอาละยังกูทำ
บายดีป้าลุง
น้องไก่สบายดีไหม
บายสวยๆค่ะ
มาม
บายดีป้าลุงมาลูก
ไป มาเก่งอะไร
เห็นปะ
อืม
เห็นดอกเบี้ยอะไรอย่างเด็ก
ไปเบิร์ดเลย
ๆไม่รู้ลุง
สวัสดีค่ะ
เป็นเกย์
กินด้วยค่ะ กินไหนคนหู ภายในละขนมนะ ให้แบ่งให้กูคนไหน
เก้าปากเอา
ห้ามก็ได้บ่ ห้ามก็ได้บ่
ทำดีนุ่ม แก๊สหนึ่ง ดีนุ่มแก๊สหนึ่ง
หนู น้อย จะได้ยังจะ
ไอ้ผู้หน้าขาเกย์มาใกล้
โอ้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ซื้อขนมมาเด็กๆขอบคุณเด้อคุณป้าก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
คุณป้าทางเกาหลีค่ะ เกาหลีได้เนาะมันชูแมนยุ เห็นบอกคุณป้าเกาหลีได้เนาะลุงมีบอกเนาะ
ขอให้อายุอายุมันคนยืนร่ำรวยร่ำรวย
เกาหลีอเมริกัน
ขึ้นกว่าเก่า ได้ได้ยินข่าวว่าเด็กๆได้ทำขนมก็เลย สิมา
ใช้
กินน้ำแล้ว
ใช้ข่อยนะ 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 ใช้พอดาดิ
บอกให้กินพืชมือละถุง
ใช้
วัดกุละโห วัดกุละโลสองโลนะ
ไม่พอดานะนี่ ฮะ พอดานะก้อย
พอชิ้นเลยครับ
มองเห็นเจ้ากินตา
ขอบคุณครับผม
มอจะไปหาเบิ่งน้ำค้อน
ไปก่อน
น้ำค้อน
สวัสดีพี่น้อง
อุ้ยเมียหันกล่องเลย เขาถาพอได้
อะไรคนหนึ่งไปทางหนึ่งคนหนึ่งบ่บ่ฮู้เรื่อง
หาอามินสันอีเอื้อย
อ่า
อามินสิมา
อืม ก็บ่ฮู้เรื่องนะคอย
ถามเข้ม
มาตัดหญ้าแต่เช้าๆพุ่นแล้วก็เอาอัน
อันถามมึงไปอยู่บ่สัน
หน่วยงัว
ไปเบิดแหละพี่น้องเอ้ยมาประทันซะ
ไม่ใช่นี่บ่มีครับ ก็ไปเชื่องไว้แล้วมีครับบ่ใช่
อ๋อ บักเข่า
มาเสื่องใช้ลูก จุย
ป้าไปเบิดกูคนหานั่นน่ะ
ไหนนี่บ่มี
โอ้
หา
ย
ซ้ำ
หาเลยหาอีจอย
มีซ้ำ
เทพ ป้ามัน ลุง
อีจอยก็อีเอื้อยลุงมัน
ลุงเทน
ลุงมันกับ บักเค็ม
อืม
ป้าเทนกับลุงเทน ฮะ
ไปขึ้นขึ้นเลย
บุจิได้ลูกมันจิจิมันจิบ่ได้บ่ได้ยังจิบ่เป็น
จี อยากสีอีก
เก็บ
มันยังนะบ่ มากูจีกินนี่
มันบ้า
อยากจิจิอีกเลย
อยากกิน
มา อืม
ของไผ่สั่งนะ
นี่นะห้องเจ้านี่ค่ะ
ไผแน่ก็ไปนะเบิ้งสาวเอื้อยสาวอ้าย บ่าวดาวลุง ประเทศลุงเทน ไผอีก
เข็ม
เอาเลยดิ
อีซุย มีผัวบอก
อืม สาวสุยบ่ใจ
เขาว่าเขาถ่ายอยู่เพื่อนจักมันไปกับผัวมึงไปผู้เดียวกับกู
แปดเท่าแปดนะไปชูมวัดบ่ อืม
ก็ไปสู่ไปสู่แล้ว มันเข้ากับผู้ป่าเนาะ
อืม
จะว่า ไป
เฮาเราบ่ได้ฮู้เรื่อง อันนี้ก็มาตัดหญ้าแต่เช้าๆผมมาตัดเอาตัวเพื่องนี่ก็ลุงแหล่
แล้วพอได้จะมากันอย่าง
เอาทงเปล่ามานี่ให้ก่อน
จะได้มันสิเป็นหามันเขาบอก
ว่าเธอบ่ได้ฮู้เรื่องไดว่าเขาเจ้าเจ้าสิไปนะบ่แล้วมีอีร้อยว่าอันคนเป็นสิบเป็นเช้าถ้าเจ้าผู้เดียวว่ะอ้าวถ้าไปใช้สะดอก ไปหาหน่อไม้เพราะว่าอ้าว สวยเพ็ญง่ายแล้วว่ะ
หาแต่เจ้าได้ด้วย
<laughs>
ตัวตัวแท้
รถไฟฟ้ายังบ่ได้ไปเอา
มันมามันเสือแล้วหาทางทันที
มาแล้วข่อยเอากลับมาเนี่ย ข่อยเอามาแล้ว
ร้อยหนึ่งพอ
ข้าก็จะใส่ให้
บริเบิดสองพันเอ็ด
พอดีเบิดสองพันเอ็ดได้หลาย หม้อไฟตาย หม้อไฟเสีย พอดีหมดไปสองพันเอ็ดพี่น้องเอ้ย
ก็เสียแล้ว ลูกปืนไล่ลูกโลกอยู่ไล่ชั่วโมง
แม่น
เดี๋ยวไปแป้งให้
เลยไปแปลงให้
รถป้าน้ำผ้า
แน่ค่อยลืมอ่ะนะ ลืมถามเอาหม้อไฟเก่ามา เนาะ
จริงตอนนี้ต้องมากิน
อ่ะ
เอามาใส่ยังบ่พอ
จักแล้วเอามานั่นนั่นนี่ก็มันหนักมี
หิวแล้วบอก
อืม
อือฮึเฮีย
อยากแล้วบอก อันที่อันยัง
มันผัดบ่พ่อสร้างแน่เนาะก็เลยลืม พ่อแต่อัน
ต้มมาม่าตอนเที่ยงต้ม
ผู้เฒ่าเขาเจ้า
ตอนเที่ยงต้มมาม่าให้หนูกินด้วยเด้อ ตอนเที่ยงหนูกินหิว
ก็เลยบ่ได้อันถามเอาพี่น้องเอ้ย
ตอนหิวหนูต้ม
เปลี่ยนให้
ภายในก็มาประทานประเทศสถาน เชียงใหม่ประเทศแล้วแต่นะครับประเทศไทยบ่ โอ้ยอย่าง
อืม
ระดับสามโมง
สามโมงแรงอันนั้น
สามโมงแรงไปแล้วขนาดนี้นะ
มันแกงแบบเปียดอกเอาอย่างแบบเปียเอามาแกงเลยลูก
อืม
เนาะ
อืม ไปพวกไปบ้าง ไปตะวัน เจ๊
เนี่ยแคบได้หั่นน่ะ
ระบาดแล้วเนาะ
เนี่ย
ดูแคนมัน
แล้วเป็นหยังก่อนนะ
ยกเหมาะ
เราล่ม เออยาชักแคทบ่เนี่ย
อืม
กูชอดไหนได้สะเอ้ยน้องว่าเราบ่
แล้วมาเกม
ลมวอยๆพี่น้องเอ้ย เย็นช่วยๆพร้อมบ่มี
ผู้ใหญ่มากมาตบเนี่ยแต่แกมอู
ไผเลย พอสินไปหาเอาอันปลาคอน
เธอจะเห็นวางมือ ได้ยังกี้บ่เป็นขอไปกี้บ่เป็นแล้ว
ไปจี้บ่เป็นเด้อ เพิ่นบ่ได้ไปอันหาเห็ดปวกว่าแถวนี้เจ้าว่าลักออกไปจากแถวห้วยเนี่ย
บ่ได้ไปได้ซ้อมเด็กน้อยยำบ่ไหว เด็กเขาลอย
หลายกระดอกกระเดียบ่
คุณเห็นไปทางอื่น
เออ
มีชอบอีหยังที่ว่าบ่ยากไปได้ดอก
เออ
บักทรงบาปจริง
<laughs>
เห็นสลอยไปลงโน
เออ
ไปอนาบอกกู เออ รับจังโมงคือ นอนไปช่วยอีกสองหนุ่ม นอน
พี่เทนนอน ที่ไหนเมื่อคืนเนี่ย ข้างบนบ่ ไอ้บ่าวบอกแล้วว่าให้ นอนที่บ้านไอ้บ่าวไอ้บ่าวบอก
ก็ไม่นอน
อ่าพี่เทนไม่นอนเลย ไอ้บ่าวบอกว่านอนที่บ้านปังนะไอ้บ่าวนะมา
มีตายกัน
พี่เทนก็ไม่ยอมนอนเลย
ไป
วันไหนพี่เทนจะไปนอนกับไอ้บ่าวที่บ้านปัง ฮะ
เอาเลยนะที่ทำ
ชวนน้องมินนี่กับพี่แกมพี่น้ำไปนอนด้วยกัน
เกิดบ่อายบ่
ไปนอนที่บ้านปัง
ฮะ
ไปไหม
จะไปถิ่มทงกับน้องเทนอยู่ใจเย็นอยู่ เฮ็ดไปแล้วกูเก็บเข้าตู้เย็น มีทุกอย่างโอ้ย
ขนมยังขนมเค้ก
ปามมาหายวัน
โอ้ยใช่ว่าลายขนาดข้าเจ้าฝากเนี่ยกินยังบ่เอามือมึงดู
อ้าสมัยไม่นี่ลืม ได้ของให้เจ้าโหน่ลืมคนเดียวกินตลอด
<laughs> เรื่องนี้กินก็จะฝาก
เวลาละรถเหยียบล้อมา
โอ้รถมาเลยเด้อรถมาเด้อผม โอ้รถตู้
เดี๋ยวเอาหมวกมานะ
รถตู้คักแท้นี่
น้องเขา ไปไหม รถเนี้ยขึ้นแล้วนะ
รถตู้
รถท่องเที่ยว
อืมรถตู้แบบตัวเที่ยวใช่ฮะ
ให้เงินเจ๊แสดง อืมอันทำไมมาแกล้งนะเฮ้ย
แตก
ที่แตกเนี่ยตะกองเขาหนูก็มีไปเร็วเนาะ
ฮะ
กันนะทำไมจะไปทำไม
หยัง อ่าหมวกเจ้าไปแล้วเนี่ยเอาไหมลูกเอาไหม ไปแล้วหมวกไปแล้ว หมวกไปแล้ว อืมเพิ่นว่าน้ำลังอีได้ไปไป
เอ้าอันนั้น
หมวกไปแล้ว
รถตลาดมาว่าใครมา บ่เอาดอก บ่เอาหมอ
<laughs> ว้าว บอบอ
บ่บ่ กินแล้ว กินกินแล้ว บ่บ่กินเอาจะกินวะ กินแล้ว
เออกำลังเรียนเว้าพี่น้องเอ้ย
หนกแก้วเฮ้ย
บอบอ กินแล้ว แล้ว
น้ำกินข้าวยังอ่ะนะ หืม
ไก่ กินยังมาทำกินยัง ไปหาจกมือลงไปลูก ไข่หนึ่งอยู่กับตารถบะเข็บติดกับตารถเข้าไปนั่งมึงถึง
แมงไข่
หัวมันเอ้ย พอตกหนึ่งตรงนั้น
อืมโอ้เขาเจ้าก็ได้อุตสาหแล้วอยู่ป่าใหม่พอไปมามาเอาไข่มาหายวะ
ยังเห็นปวกอีกป่ะนะ
อาจ้า
โอ้ยไปเห็ดปวกไปแกงเห็ดปวกไปบนนี่
คันว่าฮู้แต่เมื่อคืนยังว่าเตรียมการไว้
เจ้าละ
อ่ะ
เอ้าจุคนไหลกันตะโนกับ ตาดาวกับมินี่
อ่า โอ้
นี่ก็อีอ้าย
จะเป็นไล่ไว้นะวะ <laughs> โยทางนี้บ่ฮู้เรื่องแล้วเนาะตื่นมาก็ มาตัดอันนี้เฉยแหล้ว ตัดเมื่อแล้วก็ไปอันดำลงให้กับน้องโตโน่ ก็บ่ได้ฟ้าวได้ฟังแล้วเฮ้ย
แม่บอกให้ไปกินยา
โอ้กินนมทานมามากินหน่อยสิ
เดี๋ยวละคุณหนู อันนี้ยังสลายมันติดทีเดียวกล่องเดียว มันมีสิบสองซองเลยเนาะกล่อง
ยอมกินเลยเด้อ นมมาในกล่องนะฮะมันกินลูกคุณหนู
เอากินเลย เจ้าอีกใส่
อืม น้องมินนี่ได้ได้ยังแน่น้องมินนี่นะ ได้ขนม
บ่ได้ฝากโอนุบ่ได้ผากเมื่อไหร่บ่
เดี๋ยวไปผากได้มันมีเงินซื้อภากินได้เด้อ
ผากเมื่อไหร่นะหน่อยบัดเมื่อเขาเฮียนมาจาก
ไปกินเลย ไอ้ไอ้กิน
เมื่อคืนเนี่ยพัดลงมาแต่จอบคนป่วยสิบเอ็ดโมง มาพะนอนบ่หลับบัดทีนี้เอ้า น้ำบ้านนั่นแหล้ว จนดึกจนรื่นจนตีหนึ่ง
ไอ้ไอ้ไปกินที่ลูก
ตีหนึ่งยังบ่ได้รับไดบ่ได้จักร้อยรับยามใด
ทิ้งขยะค่ะ นี่คือปูนาค่ะ
มือดำเกี่ยวไข่
โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องผู้ไปสู่ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
คุณละลายจ้า
พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี
จ๊ะจ๊ะ
จ้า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  โอ้